สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำหัวข้อที่ว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยคุณได้ในตอนนี้ เรามาดูกันว่าตัวตนในอนาคตของคุณเนี่ยจะสื่อสารกับคุณในเรื่องใดเพื่อให้คุณได้ เอ่อ ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บางคนอาจจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตช่วงนี้ หรืออยากจะได้คำตอบอะไรสักอย่างหนึ่ง แม่หมอก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะช่วยคุณได้ อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะเผยเคล็ดลับใดที่จะช่วยคุณได้ในตอนนี้นะคะ ตัวตนในอนาคตของคุณอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ The Star Ten of Wands Ten of Swords The Devil Five of Swords ก่อนอื่นแม่หมอจะทำความรู้จักกับคุณก่อน ในตอนนี้พลังงานของคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ที่พลังงานของไพ่ของแม่หมอจะจับความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ชีวิตอะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้ได้นะ ก็คือคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ ในสื่อสังคมโซเชียล หรือสื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งแวดวงสังคมที่คุณอยู่ คุณก็มีชื่อเสียงพอสมควร ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลย ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ ไอ้ ไอ้ชื่อเสียงความโดดเด่นของคุณที่ ที่มันมาพร้อมกับภาระและหน้าที่ต่างๆมากมาย ที่คุณต้องแบกไว้ คุณอาจจะได้รับความนิยม ถ้าคุณ เขาเรียกว่า ถ้าคุณมีชื่อเสียงจากการ จากการค้าขาย ขายของออนไลน์ดี หรือมีชื่อเสียงจากการที่คุณทำสื่อออนไลน์ต่างๆ ผู้คนมากมายให้การยอมรับในตัวคุณ พอมีปรากฏการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองจะต้องแบกภาระตรงนี้ไว้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเก็บเอาพลังงานตรงนี้ไว้กับตัวคุณนานๆ คุณเลยทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ที่สุด คุณทำทุกอย่างให้ได้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เพื่อรักษา สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในตอนนี้ของคุณไว้ แต่ในการที่คุณทำทุกอย่าง พยายามทุกอย่าง ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยทุกอย่าง แล้ว ผลที่มันได้กลับมา มันมีเซอร์ไพรส์ มันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ผลที่มันได้กลับมา มัน มัน มันเหมือนเป็น feedback ที่ ที่คุณ คุณสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณเคยได้ไป ถ้าจะเทียบได้กับ การที่แม่หมอจะยกตัวอย่างว่าถ้าคุณมีชื่อเสียงมาที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีชื่อเสียงคุณทำโดดเด่นมากๆ นู่นนี่นั่น พอวันหนึ่งคุณพยายามทำทุกอย่างแล้ว แต่ชื่อเสียงตรงนั้นหรือ หรือความนิยมตรงนั้นน่ะมันลดหายไป คุณรู้สึกผิดหวัง คุณรู้สึกเจ็บ คุณรู้สึกเสียใจ กับการสูญเสียความนิยม การสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามที่จะยื้อไว้อะ คุณยื้อไว้ไม่ได้ คุณเสียใจ ตอนนี้คุณเสียใจ คุณเฮิร์ตมากๆ แล้วเรื่องนี้มันก็ติดอยู่ในหัวของคุณอยู่ตลอดเวลา ถึงคุณจะพยายามที่จะเยียวยาตัวเอง ถึงคุณพยายามที่จะแบบทำให้มันดีขึ้นแค่ไหน ในความพยายามของคุณนะมันเหมือน มันดูในความรู้สึกของคุณนะ มันดูไร้ค่า จนคุณรู้สึกเบื่อ จนคุณรู้สึกว่า โลกใบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ทุกคนไม่ยุติธรรมกับคุณเลย คนรอบข้างสังคมไม่ยุติธรรมกับคุณเลย คุณผูกติดพันธนาการในความคิดของคุณตรงนี้ไว้มากๆ เอาง่ายๆ ถ้าพูดกันตรงๆ ถ้า เอ่อ คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอเป็น เอฟ ซี แม่หมอจะ จะเข้าใจว่าถ้า ถ้าไพ่เดวิลขึ้นน่ะ แม่หมอจะต้องขอพูดว่าคุณยึดติดกับ กับบางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณอยากจะให้มันอยู่นานๆน่ะ คุณยึดติดกับเรื่องพวกนั้น มันผูกพันธนาการในความคิดของคุณมากๆ แล้วสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ เกิดจากการที่คุณไม่ปล่อยวาง เกิดจากการที่คุณ เขาเรียกว่าปล่อยให้สิ่งนั้นน่ะมันผูกมัด ปล่อยให้สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บอะ พันธนาการตัวคุณไว้ ไม่ให้คุณเป็นอิสระ คุณเสียใจคุณทุกข์ คุณเห็นหัวใจ ภาพใบนี้บ่งบอกชัดเจนที่สุดว่า จริงๆแล้วปัญหาของคุณอยู่ที่การที่คุณไม่ปล่อยวาง กับสิ่งที่คุณเสียไป แล้วตอนนี้คุณรู้สึกเฮิร์ต คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึก แบบยอมแพ้อะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้คุณรู้สึกยอมแพ้มากๆ นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกกับแม่หมอ ถ้าใช่เราก็ไปดูเคล็ดลับตัวตนในอนาคตของคุณที่อยากจะบอกกับคุณเพื่อให้ปัญหาของคุณในตอนนี้ มันถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี นะคะ ไพ่อาจจะบอกเคล็ดลับ กับคุณ ได้ไม่มากก็น้อยนะ แม่หมอจะพยายามอ่านออกมาให้ได้ดีที่สุด เรามาดูกันว่า ตัวตนในอนาคตของคุณน่ะอยากจะเผยเคล็ดลับใดที่จะช่วยคุณได้ในตอนนี้นะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าจับพลังงานของใครได้นะ เรามาดูกัน ถ้าว่าพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปรู้สึกว่าเออมันไม่ตรงเลย ก็แสดงว่าไม่ใช่ แต่ถ้าใช่ก็เรามาฟังกันว่าตัวตนในอนาคตของคุณ อยากที่จะบอกเคล็ดลับ อะไรกับคุณ Two of Wands Knight of Swords The Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ The Sun สวยนะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ขาวดำ แต่ The Sun ก็สวยเสมอ The Sun เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะเผยเคล็ดลับกับคุณเลยก็คืออันดับแรกเลยเนี่ย คุณต้อง อันดับแรกเลยนะ คุณเลิกโฟกัสไปที่ อารมณ์ ต่างๆที่มันผ่านมาแล้ว ให้คุณมองอนาคต ให้คุณมองอนาคต มองไปข้างหน้า คุณจะต้องเลือกที่จะมองข้างหน้ามากกว่าที่จะจมอยู่กับอดีตละ การที่คุณจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำในตอนนี้ ความเสียใจ ความทุกข์ใจ ความเศร้าใจ มันมีได้กันทุกคน แต่ทางออกที่ดีที่สุดคือการเดินหน้าต่อ สิ่งที่ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกคือการเดินหน้าต่อไป การมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองต่อ สานต่อกับสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์แล้ว สานต่อกับสิ่งที่คุณถนัด ทำมันให้ดีที่สุด โฟกัสถึงอนาคตข้างหน้า แล้วก็ ทำปัจจุบัน ให้ดีเลิกมองที่อดีต คุณจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ลุยเลย เพราะอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบคือคุณต้องลุย คุณต้องลุย คุณต้องต้องโฟกัสไว้ที่สิ่งที่คุณจะฟันฝ่า โฟกัสไว้สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วก็ลงมือ ลงมือทำ ในสิ่งนั้นลงมือคิดลงมือปฏิบัติ คุณจะเปลี่ยนโชคชะตาได้ ถ้าคุณมองอนาคตแล้วลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ โชคชะตาของคุณจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนไปในทางที่มีความมั่นคง เปลี่ยนไปในทางที่คุณพอใจแน่นอน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คือคนที่มีความมั่นคง คนที่สามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ เหมือนเศรษฐีนีคนหนึ่ง คำว่าร่ำรวย คำว่ามั่นคง Queen of Pentacles กับ The Sun เนี่ย แต่ละคนต่างกัน ไพ่อยากจะเอามาบอกว่าคุณต้องการแค่ไหนคุณได้ตรงนั้นเลย บางคนต้องการเงินหนึ่งล้าน เงินหนึ่งล้านบาท คุณก็ได้หนึ่งล้านบาท บางคนคิดว่าหนึ่งล้านบาทโอเคยังไม่ยังไม่ถือว่ารวย บางคนบอกสิบล้านคุณก็ได้สิบล้าน แต่บางคนบอกโอเคไม่ต้องถึงล้านหรอก แค่หนึ่งแสนคุณก็ได้เท่าตามที่คุณต้องการ ที่แม่หมอจะสื่อถึงจำนวนนี้หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปโฟกัสที่จำนวนเงิน แต่เราโฟกัสที่ความพอใจความมั่นคง ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จและมีความมั่นคง ในฐานะการเงินการงานของคุณได้ ถ้าคุณเลิกจมอยู่กับสิ่งที่เออมันติดยึดติดอะที่คุณยึดติดกับสิ่งที่มันเคยมีเคยเป็น ตรงนั้นละทิ้งไปอย่างน้อยคุณได้ประสบการณ์แล้ว อย่างน้อยคุณมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในช่วงนั้นแล้ว คุณรู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด อันไหนที่เป็นข้อที่คุณจะต้องแก้ไขคุณก็แก้ไข แต่อันไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองแก้ไขไม่ได้คุณก็ต้องปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปตามที่ปัจจัยที่มันจะเป็นน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะใช้ชีวิตต่อคือการเดินหน้าต่อ ตัวตนของคุณบอกให้คุณลุกได้แล้วแล้วเดินหน้าต่อ มองเห็นอนาคตคุณต้องเฝ้ามองเลยว่าคุณต้องการอะไรในอนาคต ถ้าคุณต้องการอะไรคุณต้องลงมือทำ คุณจะต้องเป็นคนที่เปลี่ยนโชคชะตาตัวเอง ไม่ใช่รอให้โชคชะตามาเปลี่ยน คุณอย่ารอเพียงแค่โชคชะตามาวนมาหาคุณ คุณต้องเป็นคนเปลี่ยนโชคชะตาตัวเอง นี่คือสิ่งที่เคล็ดลับ ที่ตัวตนของคุณน่ะอยากจะบอก ดูมีพลังนะ แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่มีพลังทรงพลังมากๆแหละ แต่อาจจะด้วยสถานการณ์ ความผิดหวัง เพราะสิบดาบอะสิบดาบมันก็คือความผิดหวังความเสียใจ คิดว่ามัน มัน มัน มันจบ มัน มันแย่มากๆอะตรงนั้นมันก็คือสุดแล้ว มันคือไม่แย่แล้ว อย่างที่บอกถ้าสิบดาบขึ้นเนี่ย มันถือเป็นสัญญาณที่ดี สิบดาบขึ้นถือเป็นสัญญาณที่ดี คือมันจะไม่แย่ไปกว่านั้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอน ขอให้คุณโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น เดี๋ยวแม่หมอขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แล้วก็เรามาดูกันซิจะถามตัวตนในอนาคตของคุณว่า เคล็ดลับที่ที่ที่บอกมาเนี่ยข้างต้นแล้วอะถ้าคุณเดินหน้าต่อ ถ้าคุณไม่โฟกัสที่อดีตแล้วเนี่ย โฟกัสที่อนาคตและปัจจุบันแทนจะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้จะนำความสำเร็จมาให้คุณได้เนี่ย แล้วมีอะไรที่จะเสริมเพิ่มเติมจากที่ตรงนี้ที่บอกไปไหมด้วยไพ่ Oracle นะคะ เรามาดูกันว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีก ความสามารถพิเศษของคุณ คุณมีความสามารถพิเศษ คุณมีพรสวรรค์ พรสวรรค์ในตัวคุณค่อนข้างโดดเด่น คุณเฉิดฉาย คุณสวยงามด้วยความเป็นตัวตนของคุณได้เสมอ คุณจะต้องท้าทายตัวเอง ท้าทายพรสวรรค์ของตัวเอง คุณจะต้องเอามันออกมา ขุดมันออกมา ถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดองมันไว้อะ คุณจะต้องขุดมันออกมา เฉิดฉาย โลดแล่นบนเส้นทางชีวิตของคุณ เพราะคุณเองสามารถที่จะสรรสร้างเส้นทางชีวิตที่สวยงามของคุณได้ คุณมีพรสวรรค์ คุณมีความสามารถพิเศษ ให้คุณรู้ไว้นะคะ มีความรักใส่ใจในสิ่งที่คุณทำ ถ้า ถ้าคุณห่างเหินจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณถนัดมากๆ ถ้าคุณห่างเหินในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ คุณรู้สึกห่อเหี่ยว คุณรู้สึกหมดหวังกับสิ่งพวกนี้ คุณจะต้องใส่ใจ ใส่ความรู้สึก ใส่ความรักเข้าไปให้มากขึ้น เพราะสิ่งนี้มันจะทำให้คุณดำเนินชีวิตไปได้ในระยะยาว เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะ อยากจะบอกว่าคุณรักที่จะทำในสิ่งนี้ คุณชอบ คุณชอบในการใช้ชีวิตแบบนี้ พรสวรรค์ของคุณเนี่ย คุณชอบมันเลย แต่บังเอิญว่า คนอื่นหรือปัจจัยภายนอกหรือสังคม อาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่จะพูดยังไงอะ สังคมภายนอกอาจจะกำหนด อาจจะกำหนดกฎเกณฑ์ในชีวิตของคุณ เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นที่ยอมรับมาก่อน คุณจะ การ การ การใช้ชีวิตของคุณจะอยู่บนพื้นฐานของคนรอบข้าง บนพื้นฐานของ ของคนอื่น คนสังคมอะไรแบบเนี้ย จนลืมความเป็นตัวเองไป ลืมไปว่าคุณเดินบนเส้นทางนี้ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ โดยการที่คุณไม่ได้มีอะไร คุณนึกถึงวันเก่าๆที่คุณเริ่มทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำเนี่ย คุณทำด้วยความรัก คุณทำด้วยความมุ่งมั่น คุณทำด้วยความตั้งใจ แล้วคุณทำด้วยความสุข คุณจะต้องหวนคืนความรู้สึกนั้นคืนมา แล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะสิ่งนั้นมันจะทรงพลังมากๆ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง มากกว่าที่คุณจะไปแคร์สังคม แคร์คนรอบข้างที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณ คุณต้องใส่ใจความรู้สึกตัวเอง รักตัวเอง รักหัวใจของตัวเองให้มากๆ ดูแลใจตัวเองให้มากๆ เพราะนั่นคือพื้นฐานในการขับเคลื่อน การใช้ชีวิตของคุณ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ใช่ จริงๆด้วยอ่ะ ไพ่อยาก เอ่อ ตัวตนของคุณน่ะ อยากจะสื่อสารผ่านไพ่ว่าตอนนี้คุณ คุณอยู่กับความเศร้าอ่ะ คุณจมอยู่กับความเศร้า คุณจมอยู่กับความเสียใจ สลดใจอะไรแบบเนี้ย คุณจมอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ ทีนี้ว่าถ้าอยู่ตรงนั้นนะ คุณไม่ได้เกิดใหม่แน่นอน คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้าคุณจมอยู่ตรงนั้น จริงๆตัวตนของคุณเป็นห่วงคุณมากตอนนี้ เคล็ดลับจริงๆเลยคือการเดินออกจากความเศร้า เดินออกจากการหดหู่ใจ เดินออกจากพลังงานที่มันไม่ ไม่ได้ทำให้คุณแบบกระปี้กระเป๋าอ่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หาความสดใสให้กับตัวเอง คืนความมีชีวิตชีวาให้กับตัวคุณเองให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่ตัวตนของคุณอยากจะบอกและแม่หมอขออีกหนึ่งใบนะคะ เอ่อ ใบนี้ถ้าคุณ ใบนี้คือการปิดโอกาสตัวเองนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณมัว มัวมีอารมณ์แบบนั้นน่ะ ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกอยู่แบบนั้นนะ คุณจะปิดโอกาสที่ดีของตัวเองไป ประตูโอกาสชีวิตความสำเร็จในชีวิตของคุณมันจะถูกปิด ดังนั้นสิ่งที่ตัวตนในอนาคตของคุณนะอยากที่จะบอกเคล็ดลับของคุณเลย ตอนนี้คุณต้องลุก ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ ออกจม ออกจากกองความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวังต่างๆ คือมันจบไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว ลุกได้แล้ว ตัวตนของคุณบอกว่าให้คุณลุกได้แล้ว ทำในสิ่งที่คุณรัก ตั้งใจ คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถแน่นอน ตัวคุณเองก็รู้ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แต่บังเอิญว่าตอนนี้คุณขาดความใส่ใจ คุณขาดความรักในการ เอ่อ ที่จะมี passion กับสิ่งที่คุณจะต้องทำ ลุกขึ้นได้แล้วนะคะ ลุกขึ้นมา ไม่มีกำลังใจใดเทียบเท่ากับกำลังใจจากตัวของเราเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณที่อยากจะบอกให้คุณรักตัวเอง สิ่งสำคัญที่อยากจะสื่อสารวันนี้เลย คุณต้องรักตัวเอง คุณต้องให้กำลังใจตัวเอง คุณรู้ว่าคุณอยู่ในระดับไหน คุณรู้อยู่ว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน คุณรู้ในใจลึกๆคุณรู้อยู่ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ อย่าให้ใครมาขีดจำกัดความสามารถของตัวคุณ ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะเป็นคนจำกัด ที่จะเป็นคนขีดเส้นทางชีวิต เส้นทางความสามารถในการ เอ่อ ใช้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณแคร์สังคม ถ้าคนอื่นมีประเด็นในการใช้ชีวิตของคุณ คำพูดของคนอื่น มาทำให้คุณเศร้า มาทำให้คุณเสียใจ มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่ง คุณไม่ ไม่ดี คุณอะไรก็แล้วแต่ ตรงนั้นอย่า อย่าผิดทาง ผิดทางแล้ว สิ่งที่ตัวตนของคุณบอก คือคุณผิดทางแล้ว ถ้าคุณคิดอย่างนั้น มั่นใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ รักใจของตัวเองเป็นสำคัญ แล้วก็เดินหน้าต่อในสิ่งที่คุณรัก โอกาสดีๆรอคุณอยู่ สิ่งที่จะประสบความสำเร็จอ่ะ มันอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าด้วยซ้ำ เพราะ The Sun เพราะว่า Queen of Pentacles ออกมาการันตีเลยว่า สิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเรื่องดีๆแน่นอน คือความสำเร็จ คือความมั่งคั่ง ความ abundance ความร่ำรวย คุณรอคอยสิ่งนั้น คุณก็ต้องลงมือทำ ลงมือก้าวเดิน ต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมา ทางออกทางเดียวคือการก้าวต่อไป สิ่งที่ตัวตนของคุณอยากจะบอก ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าคุณชอบยังไงก็แม่หมอก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ช่องไว้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้เพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสร้างความถี่ที่ดีร่วมกันในช่องนี้ ให้มีพลังแห่งความถี่ที่ดีให้มันมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ส่งต่อให้กับทุกๆคน ส่วนแม่หมอก็จะส่งต่อความถี่ที่ดีให้กับพวกคุณอยู่เสมอๆ ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ